เรียนทั้งหมดทำความเคารพ
นั่งลงค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราเจอกันวันอังคารที่ 28 มกราคม 2568 นะคะวันนี้เราจะมาเรียนต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะที่คราวที่แล้วเราเรียนเรื่องการออกเสียงสระอัวว่าตามคุณนะอัวออกเสียงอัว เช่นกออัวกัว มออัวมัว รออัวรัว วันนี้เราจะเพิ่มเติมจากชั่วโมงที่แล้วก็คือ เราจะมีการผสมตัวสะกดแล้วก็ผสมวรรณยุกต์ลงไปด้วยนะคะเรียกว่าสระลดรูปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ตัวแทนออกมาผสมนะคะพยัญชนะกับสระอัวแล้วก็ใส่วรรณยุกต์ด้วยนะคะ ซึ่งคุณครูก็ได้เตรียมบัตรคำมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆนะคะเอาที่ยังไม่ ต้องมีเสียงวรรณยุกต์หรือยังไม่มีตัวสะกดก่อนเอาคำว่ารออัวรัวเอาขอตัวแทนออกมาค่ะขอตัวแทนออกมารอรัวเอากันตะพล รออัวรัวคุณครูกระโดดลิ้นเนี่ยจะต้องเป็นตัวรออะไรคะ รอเรือ เลือกตัวรอเรือ ซาละว่าเอาชีวาออกมาช่วยถือหน่อยเร็ว เร็วๆค่ะเร็วๆชีวาจะเอาสรุปไม้หันอากาศมาไว้ตรงไหน ชานนท์เอา เด็กๆอ่านออกเสียงพร้อมกันค่ะ รออัวรัวตอนนี้มีตัวสะกดหรือยังคะ ยังไม่มีตัวสะกดมีเสียงวรรณยุกต์หรือยังคะ ยังไม่มีนะคะขอบคุณมากตบมือให้เพื่อนด้วย แบบออกมาก่อนออกแบบออกมา ป่วยพยัญชนะต้นคือเสียงตัวอะไรคะปออะไรปอปลาออกแบบหาปอปลาแล้วก็ เอาการ์ตูน ป่วยจะมีคำไหนบ้าง การ์ตูนต่อไปการ์ตูนจะเอาคำไหนที่ต่อจากออกแบบคะ ตัวสะกดเอาตัวสะกดเอาการมาตัวสะกดตัวสะกดคือปออัวยอ ยออยู่ไหนยอเอาต่อการ์ตูนต่อการ์ตูนปออัวยอป่วยเสร็จสิ้นแล้วยังปออัวยอป่วยต้องเติมวรรณยุกต์อะไรคะ ไอเอกเอาใครจะมาเติมให้เอกให้คุณครูเอานภัสออกมานภัส นภัสออกมาเอาวรรณยุกต์เอกนภัสจะใส่ตรงไหนคะ วรรณยุกต์เอกเด็กๆสะกดพร้อมกันค่ะ มีพยัญชนะต้นมี วอแหวนเสียงอัวมียอยักษ์ตัวสะกดแล้วก็มีวรรณยุกต์อะไรคะ วรรณยุกต์เอกชูขึ้นสูงสูงหน่อยเพื่อนเพื่อนมองไม่เห็นสูงเกินไปแล้ววรรณยุกต์เอกอยู่ตรงไหนล่ะ ตบมือให้เพื่อนด้วย ขอบคุณตัวแทนนะคะอะไรบ้างเอาให้เสนอเร็วเอาเมษาจะเอาคำว่าอะไรดี เอาเมอร์เมดเอาคำว่า
พออัวปัว
ปัวปัว
ไม่ปอเอาชอวัวยอช่วยไปช่วย
ไม่ใช่ไม่โทชอบัวยอช่วย
ช่วย
ไม้เอกช่วยเอาแก้มใสเสนอคำว่าช่วยเอาจะมีคนที่จะมาผสมให้เอานาทีนาทีนาที นาทีเมอร์เมด นักร้องออกมา ชอวัวยอช่วยไม้เอกช่วยสามคนนี้จะช่วยคุณครูผสมคำนี้นะคะคำที่ผสมเสียง คำที่ผสมสระอัวอะไรต่อทีนี้ชอวัวยอช่วย ชอวัวยอช่วยอ้าวใครจะมาช่วยใครจะมาช่วยรัชยามาช่วยเอาฟ้าฟ้าไปช่วยรัชยา ชอวัวยอช่วยเอาไปต่อตรงไหนถึงจะถูกคะ วรรณยุกต์เอกโท ตรีหรือจัตวา
เอ
มา นี่วรรณยุกต์เอกอยู่ตรงไหนเอ่ยวรรณยุกต์เอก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 จะเติมตรงไหนคะ เข้ามาใส่วรรณยุกต์เอกนะคะ
ชอช้าง
ชูขึ้นดีๆชูขึ้นดีๆค่ะเด็กๆสะกดพร้อมกันค่ะ
ชออัวยอช่วยไหม ช่วย
เก่งมากขอบคุณตัวแทนค่ะขอบคุณตัวแทนนะคะสมมติว่าคุณครูยกตัวอย่างขอ อัวตั๋ว อันนี้ขออัวตั๋วนะคะตอนนี้ยังไม่มีตัวสะกดนะคะเป็นสระเต็มคือเป็นสระคงรูปคือสระอัวเต็มทีนี้ สมมติว่าคุณครูเอายอยักษ์เข้าไปใส่แบบนี้เด็กๆสะกดพร้อมกัน
ยอ
ขออัวยอ
สวย
ขออัวยอถวยเมื่อมีตัวสะกดเราต้องเอาอะไรออกคะ
ไม่หันอากา
ไม้หันอากาศออกก็คือเราลดมันออกมาเราถอยมันออกมาแบบนี้เราเรียกว่าสระลดรูปนะคะสระลดรูปนะคะให้เด็กๆจำไว้นะคะทีนี้
ศ
ขอวัวยอถวย เมื่อถ้าเราต้องการจะเพิ่มวรรณยุกต์โทเข้าไปเด็กๆอ่านพร้อมกัน สะกดพร้อมกันค่ะ
ยอ ช่วยไหม
มีพยัญชนะต้นมีวอแหวนเป็นสระอัวมีตัวสะกดแล้วก็มีวรรณยุกต์นะคะทีนี้คุณครูจะขอ ให้ตัวแทน ออกมา เอานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน ให้ตัวแทนมาผสมคำว่า รวยรวยรวยเอาโฟ โฟ โฟเอาโฟมามิดแล้วก็เอาดรีมดรีม รอวัวยอรวยรอวัวยอรวย รอวัวยอรวยไหน เด็กๆสะกดพร้อมกัน รอวัวยอรวยแล้วทีนี้ตอนแรกมันจะเป็น ตอนแรกจะเป็นรอวัวรวยแบบนี้ใช่ไหมคะพอมีตัวสะกดยอยักษ์สระอัวเป็นยังไงหายไปเราเรียกว่าสระลดรูปนะคะเอาสะกดพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสาม รอวัวยอรวยขอบคุณตัวแทนวางไว้เลย ทีนี้นะคะให้เสนอคำที่ผสมสระอัวแล้วก็มีตัวสะกดด้วยมาหนึ่งคำ เอาที่ไม่ใช่ยอยักษ์สะกดเอาตัวอื่นด้วย ฮะ กล้วยยอยักษ์สะกดเหมือนเดิมเอาตัวอื่นค่ะ ฮะ เอาหมวยก็ยอยักษ์สะกดเหมือนเดิม
แมวง่ายไป
แมว ม่วงม่วงได้ไหมม่วง สะกดม่วงพร้อมกันงอวัวงอพวงไม้เอกม่วง ขอตัวแทนมาผสมคำที่ อ้าวชีวา มาผสมคำว่าม่วงชีวา แล้วก็อาปังแล้วก็มินเตออกมาหาคำว่าม่วง ม่วงอยู่ไหนม่วง งองูหางองู
โรงเรียน แต่ว่าตรงนี้
เอาไม่มีงองูเอาพ่วงแทนดีกว่าพ่วงงอวัวงอพวง พอพานแล้ว
กำแพงอะข้างบน
งองูงองู พ่วงสะกดยังไง มีอะไรอีกมินเตหาดูข้างหลังพยัญชนะข้างหลัง
แต่ว่าเหมือนก็เหมือนกันอยู่
ปันธพลหาวรรณยุกต์เอกมา วรรณยุกต์เอกปันธพลหาวรรณยุกต์เอกมา
แต่ว่าตรง
นะ
เนี่ยก็เหมือนกัน
เอายกขึ้นสูงสูงงอวัวยอพวงไม้เอก
ก็ไม่เหมือน
พวงเราชูขึ้นสูงสูงเพื่อนเพื่อนสะกดพร้อมกันหนึ่งสองสาม
กันเหมือนกัน
ขอบคุณมากค่ะวางเลยไป แล้วนะคะสรุปว่า คำที่ผสมสระอัวเมื่อเราต้องการใส่ตัวสะก ดนะคะ สิ่งที่หายไปคืออะไรคะ
มาเตรียมสมุดทักทายกัน
เมื่อเราผสม สระตัวสะกดแบบนี้ไป เราต้องตัดอะไรออกคะเด็ก ไม้หันอากาศนะคะ เราเรียกว่าสระลดรูปนะคะให้เด็กๆจำไว้แบบนี้แบบงอวัวงองวงเราต้องเติมอะไรลงไปมันถึงจะเป็นคำที่มีความหมายคะ งวงก็มีความหมายนะงวงคืองวงของอะไรคะ งวง คืองวงอะไร งวงช้างและเราเติมวรรณยุกต์เอกลงไปอีกก็จะเป็นอะไรคะ ง่วงก็คือง่วงนอนนะคะ เดี๋ยวในชั่วโมงหน้านะคะคุณครูจะให้เด็กๆแบ่งกลุ่มกันเล่นเกมผสมคำที่ผสมด้วยสระ เสียงสระอัวนะคะที่มีตัวสะกดแล้วก็มีวรรณยุกต์ด้วยนะคะจะแบ่งกลุ่มเป็น6กลุ่มนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราพอแค่นี้ก่อนนะคะ หัวหน้าบอกเริ่มไปเรียนวิชาต่อไปค่ะ
อยู่สีเขียว